เบาสวยๆครับ โอ้ร้องขอนะครับวันนี้ อากาศหนาวนะครับเห็นขาที่ห้าน้องโพเงินนะครับผม ถ้าอากาศหนาว ดูครับเดินหาอะไรครับผม วันนี้ก็ควรก็มาหาแต่เช้าเลย วันศุกร์นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดี ทุกๆท่านเลยครับผม ก็ดูน้องโพเงินขออะไรครับผมดูอากาศหนาวก็มีฮะ มีขาที่ห้าออกมาเลยครับวันนี้ สวัสดีครับก่อนเร็วครับ ครับ สวัสดีครับรอๆน้อยรอ โอ้ หล่อมากเลยครับ วันนี้พ่อควรออกมาหาน้องแต่เช้าเพราะว่าวันนี้พ่อควรจะไป ส่งสการยายนะครับเป็นวันศุกร์เนาะ โอ้ก็หลายวันแล้วนะครับ ที่พ่อควร ไม่ค่อยได้มาอยู่กับน้องเลย ดูครับ วันนี้หลานก็ไปโรงเรียนด้วยนะครับผม ต้องมาย้ายหลักแต่เช้านะครับผม เพราะว่าวันนี้พ่อควรจะไม่ได้อยู่แล้วจะไปส่งสการยาย ทั้งวันแล้วครับผมก็จะ ไปหาหญ้ามาไว้ให้น้องก่อนนะครับผมก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับเมนูตอนเช้านี้ นี่ก็เป็นของฝากของน้องนะครับเป็นข้าวเหนียวถุงใหญ่ เลยนะครับผมถุงใหญ่เลย สวัสดีครับก่อนเร็วกินข้าวเหนียวเร็ว ครับก่อนครับ โอ้ ลองนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาใส่ปากน้องเลยนะครับผม วันนี้พ่อ ได้ข้าวเหนียวนะครับผม มาฝากเยอะเลยครับผม ดูครับอ้าปาก อืม ขออีกแล้วครับขอขอขอ ขอหน่อยเร็วขอหน่อยเร็วขออีกขออีกเร็วโอ้ย ดูมือน้อยๆนะครับผม ขออีกแล้วครับผม เดี๋ยวพ่อจะไป เอายายออกป่านะครับผม วันนี้ก็เลยเอาข้าวมาฝากแต่เช้าอุ่นท้องด้วยข้าวก่อนนะครับผมแม่ๆครับ ดูครับ สวัสดีครับก่อนเร็วครับ ขอหน่อย ขอหน่อย ขออีกเร็ว โอ้ร้องนะครับผม ร้องน้องพงษ์อันนี้เป็น ช้างที่ร้องเสียงดังนะครับผม เป็นช้างที่ร้องเสียงดังมากนะครับผม ดูครับขายังสั่นเลยนะครับผม อุ๊ยหนาวแรงด้วยนะแม่ๆครับผม ดูครับ ขนาดขาน้องยังสั่นเลยนะครับผม แม่ๆครับโอ้สั่นทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวพ่อเอาให้กินเดี๋ยวพ่อเอาให้กินไม่ต้อง ดูวันนี้ สงสัย อุณหภูมิลด มากเลยขนาดน้องพวงเงินยังสั่นเลยนะครับขา ดูครับขอ ยกมือขอ ขอก่อนเร็วขอก่อนเร็ว ขออีกผมขอหน่อยครับ โอ้ ก็สองสามวันแล้วนะครับลูกชายยังไม่ได้กินข้าวเหนียวเลย ปกติถ้าเราออกทัวร์นี้ตอนเช้าน้องน้องก็จะอิ่มแล้วนะครับผม ก็ขอบพระคุณแม่ๆนะครับที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับผม น้องพวงเงินก็ขอบพระคุณแม่ๆมากๆเลยนะครับผมก็ ขอให้แม่ๆจงมีแต่ความสุขนะครับผมความเจริญนะครับเงินทองไหลมาหา แม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จะขอกินอย่างเดียวเลยนะครับผม โยกหัวโอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เสร็จงานแล้วก็จะได้มาอยู่กับน้องแล้วครับผม ดูครับ ตื่นเช้ามาน้องโพเงินก็มีเพื่อนเป็นน้องหมานี่แหละครับผม โอ้ สวัสดีครับรอๆเลยเร็วสวัสดีครับรอๆเร็ว โอ้ อีกครับอีกอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่เอาครับชูชูมือด้วย โอ้ไปบายแม่แม่ก่อนไปบายเร็วไปบายเร็ว ไปบายเร็วไปบาย โอ้ อยากมากเลยนะครับ ครับอ้าปากรอแล้ว หมดแล้วครับ เดี๋ยววันนี้พ่อจะกลับเอามาให้กินตอนค่ำอีกนะครับเพราะว่า กับ เราต้อง ช่วยงานให้เสร็จก่อนนะครับผมเราค่อยจะกลับมาหาน้องวันนี้นะครับ ก็ตอนค่ำๆเนี่ยนะครับผม ขยะสงสัยจะเป็นตอนค่ำแล้วครับ ที่ ไปส่งยายแล้วเราค่อยจะมาเก็บขยะนะครับเพราะว่า ตอนเช้านี้เราไม่มีเวลานะครับผม เพราะว่าหลานก็ไม่อยู่นะครับผม ก็ขอบคุณแม่ๆนะครับผม งานเสร็จนะครับน้องโพเงินจะฉลองสามร้อยซับนะครับผมสามร้อยคนดูนะครับแม่ๆครับผม จะซื้อผลไม้มาให้น้องได้ทานนะครับผม ปกติเขาฉลองพันซับนะครับแต่ว่าน้องโพเงินนี้จะฉลองสามร้อยซับนะครับผมแม่ๆงานยายเสร็จนะครับผม ก็รอดูน้องนะครับว่าจะ กิน ผลไม้นะครับผม มีผลไม้ฉลองสามร้อยซับนะครับไม่จัดไม่ใหญ่นะครับผมจัดเล็กๆให้น้องได้กินนะครับผม เพราะว่า น้อง เป็นอาทิตย์แล้วครับจะเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ได้ทานผลไม้เลยตั้งแต่พ่อควร ไม่ค่อยได้อยู่นะครับผม ก็เหลือเชือกเดียวนี่นะครับแม่ๆครับผมช้างอยู่ที่บ้าน หัวนาคำนี้ครับผมติดบ้านท่าลาดนะครับผม ก็เหลือเชือกเดียวนะครับผม วันนี้ผมก็ ร้องอีกครับผม เดี๋ยวพ่อเสร็จงานพ่อจะเอาลงเล่นน้ำเลยยังไม่ได้เล่นเล่นน้ำสักครั้งเลยนะครับผมก็ หลานเอาเล่นน้ำทางสายยางอย่างเดียวนะครับผม เพราะว่าหลานก็ไม่กล้าไปลงนะครับ กลัวน้องเล่นน้ำแรงนะครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เป็นกำลังใจนะครับผม ที่ให้ทางช่องน้องโพเงินด้วยดีเสมอมานะครับผม ก็กราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้น้องด้วยนะครับแม่ๆครับ ท้ายคลิปนี้นะครับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ